เอาน้องสปาร์นี่น้องมนี้ก็มาพบกับ LGG ลาวเกมมือนกะ่อนเนาะกับการเล่นเกมเ r รซ o นมือนี้เขาก็จะมาะสำรวจเมืองเก่าเนาะเมืองทัมอิตเริ่มต้นของเขาเลยมุเดมาดอนเนาะมือนี้คือทอดก็เลยว่าแลนเขามาเบิงนะ้งเนาะในเมืองเก่าเนี่ยมันมีอย่างเปลี่ยนแปลงบอเนาะนมีโจรให้ข้าเล่นบอเนาะไปเนาะมือนีอ้ด้านหน้าแถาได้กินมีโจน <c oughs> โลุ้นชื่ออะไรเว้ย ไปเนาะทางด้านหน้าส่วงนี้เมืองเก่านี่ก็จะเงียบเหงาเลยเนะเาะเพราะว่าูลลินส่วนใหญ่อยู่ในเขตนี้เขาก็จะทานไปหมดแล้วนี่ตัวนึงยัดหน้ามันไปนกอนงัดหัวมันแตกโอเคแตกแล้วตัวนึงตื่นโตอ๋อแถวนี้ก็หลายเลยคือว่าเนีะ

นี่ตายตายยัดหัวเนาะเคเอ๋อใส่อีกสูยูใสเดี๋ยวออกมาทางนี้เอาลงมาลุ่มเนาะตรงนี้จะเป็นห้องวาการเราจะไปเริ่มจากห้องวาการเนาะคนมา ใส่สุยุใสอ,อ๋อทางนี้ห้องวากาันนะใส่แปงใหม่เนาะอ,อ๋อห้องวาการเงียบบอวันนี้เนะาะวันนี้เขาก็จะมาห้องวาการนี่อาคารบริหารเมืองเนาะหรือว่าเป็นห้องวาการ วันนี้เขาจะมากวาดล้างก็คือห้องวาการเนาะโอเคอยู่แถวนี้แหละมาตายนะยใส่อีกอยิงหงายหน้ามึอเนาะพวกนี้เนาะพวกอยู่ห้องวาการอมาเดีย๋ยวพันผ้าเนะเาะอ๋อยิงหงายมัอเลยพวกนี้สูอยู่ใส นัดหน้านง่ายถึกนัดหน้าหน้าง,ง,าง่า,งงายเลยแล้วเงียบเงียบนีเนาะมีหุป,ปันพร้อมมีหุป,ปันพร้อมเนาะผู้ใดบุหูอยู่หน้าห้องวาการเลยลก็กวาดลากมืดเนาะเขาเห็นผู้ใดอยู่ในบริเวณน,นี้น่าจะเป็นพวกเดียวกัน เึ่งลังงล้างลังตายคิวอยู่บอกเงียบโคตรเงียบเลยตอนนี้พวกอยู่ห้องวาการเมื่อไรวะึสู่เมืดแล้วะบอกสู่มีซัมนี่วะสู่มีซัมนี่วะไปแม็กไม หมอนำยังเบินๆอยู่หันไฟหัวหนึ่งแตกใส่วะาใส่วะาแตกเพราะว่าตอนนี้เขาโคตรโกงเนาะในตอนนี้ปืนเขาก็โคตรเทพโคตรโกงเลย <c oughs> ปืนเขาต้องบอกว่าโคตรเทพโคตรโกงเนาะ โจนสู้เฮาบ่ได้แน่นอนเฮาโคตรโกงไปเดี๋ยวไปเบิ่งตลาดเนาะเพราะตลาดจะเป็นจุดที่เดือดที่สุดแล้วเราจะเข้าไปกวดลางตลาดคนบอกบูมีเน่บูมีจังสิเข้าไปกวดล่างมหมดแล้วเข้ามายึดตลาดเนะาะใส นี่หมอนี่ตายตายตายหมวออกมาได้เดียวแล้วกน <laughs> ปืนทับโคตรโกงเนะี่ยตอนนี้นะโอ้ปืนทับโคตรโกงแถมใส่ลูกเจาะเกาะอ,อีกเนาะ จอเสือขาดลุงลิงโดดแล้วก็ขเขาโคตรโกงตอนนี้เขาโคตรโอพีเอ่อเลเวลมันโคตนรต่างกันเนาะเขาเป็นนักฆ่ามืออาซีพแล้วใส่ดูที่ข้างหลังนี้เฮ้ยมีคนบอกซอกตู้ ATM แต่โดนนี่หาก็าเห็นนี่ตู้ ATM <laughs> ตู้เอทีเอ็มปันตู้เกมกลายไปกลายมาจะกี่เทือบผู้เห็นเนาะอยู่นี่ยู่ในตลาดนี่หากะเห็นนี่มาไล่ข้าหมอมอกินคอยสิเห็นนี่ตู้เอทีเอ็มฟุเงินได้บอเอาเงินฝากได้บอนี่การจ่ายเงินไวเนาะโอ้จ่ายไวเนาะตัวนี้ตู <laughs> ้เอทีเอ็มหากะเห็นโอเคอเบิร์ตบอสู่เบิร์ตบอตลาด คนหน่อยแทบวะปกติครัวคนน่าจจะหลกว่านี้เดี๋ยวอยู่ตลาดนะมันเกิดอย่างขึ้นกับตลาดนคนคือหน่อยแท้ฮะมันเกิดอย่างขึ้นกับตลาดมันเกิดอย่างขึ้นคนอยู่เส่เ็จหมดวะ,ะคนอยู่เส่เบหดวะบู้มีโจนเราว่บตลาดนี่ ี้อนและหนีหมนบ่้วอ่ะตายสักโอ้โหตายสักมาจากคนกับโบเรือเขาควันล่างมืดแน่นอนจริงสิเออเออเอเอบาดแล้วตายตายสักสยู่นะ ไส่ซักใสอีกพวกอยู่ตลาดมันมันสู้บ่ได้เลยเพราะว่งเขาโคตรโอพตายมาจากตัวก็ตายเนาะสู้มาตายแท้ๆล่ะสูนะออยากแก่ปวดเอาอยู่ซ้ายมือเฮายินเสียงยินเสียงมันอยู่ทางซ้ายมือเฮา อยู่ในตลาดเดี๋ยวไปเอาบวกแดงกอนเนาะนี่มันมาแล้วมันมาแล้วเสียงมันเริ่มมาแล้วม,มาซีแมงตี้ <c oughs> มาย่ใสมึงอยู่ใสเอ,อ้เอ,อ ตายหมดแล้วนะอยู่ใส่อีกเจ้าของตลาดอยู่ใส่เจ้าจของตลาดบูมีแล้ววะ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ตาย

Ủa đi nhanh mà cây thế hả? Ai Chưa mà năm nhanh mà bắt cái cây Ờ... Tiếp bỏ Tiếp chết chết Làm con đi, ừ Ý Làm lướt ok Nãy cho chết bỏ hàng Ờ... Ok bỏ แม่ก <oung> ่อนไม่เมื่อกี้ลูกปืนเบิดโอเคแต่ว่าหมมุกใหญ่ตายละโอเคเขาได้หมวกมาละมาเขาได้หมวกใหม่แล้วเอ้ยได้เรื่องอยู่ได้หมวกใหม่ละเมื่อหรอหมวกยูตราดกะตายเบิดล่ะหนิยิงตายเบิดละ มอยู่ซ้ายมือตัวนึงอยู่นอกตลาดแต่ว่า,ามีตัวอยู่นอกตลาดเนาะเครื่องอย่งดีๆว่าโอ้ไม่นเนี่ยแต่ห้องแฮมเอามาเอามาก็ได้แต่ห้องแฮมคือโบได้เปิดห้องโ <c oughs> บได้เสียค่าห้องมีน้องเมนูอาหารเมนูอาหารอยู่ห้านขัวแกง นี่นอะก,ก็จะมีต้มย้ำม,มีบุญบังไฟมีบอนตัน้นมีแกงพักเนาะโอ้อันนี้ตัวเกาแล้วก็จะมีโพซินงัวมีโพไก่เนาะมีโพพักแดงแล้วก็ลาเมงเนาะโอ้นี่นะตัวโพซินงัวกับโพไก่นี่มีไผ่พอคู่บอกว่ามันเม่นอย่างบ่เคยกินแม้่อย่บุหู้โพซินไก่โพไก่กับโพซินงัวเออแล้วก็อันนี้เนย บอลตั้นกับบุญบังไฟเนี่ยปูหูห <c oughs> ้แล้วไย้จะเครียดใจเมนูอาหาร <c oughs> บูฮู้ว่ามันแม่นอย่าง <c oughs> โอเคปูฮู้เมนต์บอกเลยเนาะเ <c oughs> ออเพื่อที่ว่าเป็นอาหารดีๆแซ่บๆสิได้ไปลองซีม,มึงเน,นาะขายไอศครีมอโอ้ยังกินได้อยู่เลยวันนี้เลยไปละบุมีไฟเนาะเลยไปแล้วอ่อต่อไปเราสิไปทางไหนวะ ก็ไปเห็ดอย่างนเนาะเสียๆอยูนอน่นอกกำแพงมันอยู่นอกกำแงพงโคตรหลายมันทางขวานี่ตายตัวเดียวนี่วะที่ขวาเสียงขวเป้าหลายตัวแท้นี่ยังไงยากแก้ปวดยากแก้ปวดก็เอาซีเม็ดเนาะ ต่อมากานแปลงธุรกิจนี่กานแปลงธุกรออกิจเนาะกานจอดยางธุรกิจตายุดโคตรลายตะกี้โคตรยากมาเขตนี้นี่แตกตลอดแต่เดียเด๋ยวนี้นี่สบายเดี๋ยวนี้นี่สบายโคตรสบายเดี๋ยวนี้นะ พอเขาโคตรโอพีนี่ยังไงมีเครื่องดีๆวะออระเบิดควันออามามหมเส้นกะกะเอา,เอา,เอาไปทางใดต่อทางนี้วะบีสิไปทางนั้นบีสิไปทางนี้ไปทางใดดีไปทางนี้เนะเาะไปไปบึงห้อง ยูเอ็นเนาะแต่บงตึกยูว่ามันมีอย่างเนี้ยตลาหันกับตะกี้ัวกหลายลยเดี๋ยวเริ่มเงียบเงาแล้วเฮ้ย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 เฮ้อดเจ็บเลยโอ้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 นอ้่อ้่อ้โอ้โอ้โอ้่ ใส่อีกตัวเดียววะเอ๊ะมันรู้สึกว่าโจนน้อยกว่าคนเก่าบ่วะแต่ว่าเฮาบุได้มามันเลยลดโจนลงบ่ะถ้าโจนรู้สึกว่าวน,น้อยกว่าคนเก่าเต็กี้คือว่าหลายหลายอ้อมหน้าอ้อมหลังอ๋อหองนี้มีคลังอาวุธลงไปเบิ่งดูมันแตกบ่เออเอาควักอขอกมาอันนี้จะเอา แค่นั้นเสือกเกาะไปเอาไปไม่แดงนี่อ๋อเอาบบได้โอเคไปห้องเดือไหมเนาะโอเคหงเดือยหงเดือยด้านหน้าจะเป็นหงเดือยแล้วก็ปั๊มน้ำมันหงเดือยมีโจรบ่ หงุดเลยมีโจนบล็อกออะกี้มาเกสนี่นี่แตกจับๆเลยเดี๋ยวนี้หูุดหงิดพโจนน้อยลงเว้ย <c oughs> หรือขึ้นไปเองวะหรือเข้าโอพีเกินไปวะอ๋ะอพวกนี้อ,อยู่นี่เด็เตะกี้หงดเลย,ลยเนี่ก็ไล่ไล่เล็อันนี้บุษย์นี่ยิงจังโตซำนี่มีคนมาเคลียร์ก่อนวะ่ะ กระบบน่าจะแมนผมได้ยินเสียงปืนแตกเลิกล็อกเข้าไปเปิดอย่างเงี้ยนี่นะเสื้อบุกเอาฟังการ์โเอาแตกเอาแตกมาอีกบ่แตกมาอีกบ่สูสิ้นบอาไปเบิด โอเคได้มติดหน่อยเดียวไปวันนี้นะไปเปิงปั๊มน้ำมันบ่นี่ตายโอ้นี่มีคนมาไต่มัวเบ้นไผ่มาตายอยู่ันเอาดําข้าวมากินดูเฮโอ้โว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 ้ ตายซะตายเออแม่งกินน้ำมะพร้าอยู่เนาะนี่หมอนี่มันน่าจะมากูศพมันละตาย <c oughs> ตายไปใส่แล้วบ่หมอนี่นะ <c oughs> อ๋อหมอน,นี่มาเคี้ยวนะโจนติเบิด่อ๋อจะวายุโจนคือบุมีหมอน,นี่มาเคี้ยก้อนเนี่ย เฮ็ดไปเบิดละมีอย่างเฮ็ดละเคียวเบิดแล้วอยู่เฮ็นี่อตัวนี้น่การถรถคุนเครื่องรถคุเครื่องเนาะไปโฆษณาอ่าไปไปเคียร์ปั๊มน้ำมันเนาะปืนดูเต็มเ ไปไปไปเพราะเขาตอนนี้เขาโคตรโอพีอาวุธของเขามันโคตรโอพีน่ะโอ้โหโว้โวสูฮ็ดยังนอนน้าวะนอนน้าวะเฮ้ยมอนี่มาตอนนั้นมันบปตัย่ตายจริงเหรอ กับโตายเออจริงแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงแล้วอยู่สายอีกตัวหนึ่งอยู่สายอยู่หันอยู่หันตายนะตายตายนะตาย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 แม่ตายแ ตายแล้วแม่มึงตายได้แล้วมึงก็ตายกูสิตายก่อนแล้วโอ้เสรยวโอเคอยู่นี่หาเลือดไปเลยอ๋อไม่ได้เก็บมีบุคคลอ่ากินยากแก้ปวดโอเคกินยากแก้ปวดเอาแด้อืกเอาไปโอเคได้อยู่าจะมีเต็ม ไปเบิึงปั๊มน้ำมันเนาะวันนี้เราสังเกตปั๊มน้ำมัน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 นี่ปั๊มน้ำมันเห็นคนยามเป้าปั๊มละวัอนั้นมีคนโบกรถเข่าปั๊มปังหัวแตกโนี่นั่นยี่นั่นยี่นั่นปังไส้ไหล เออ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 งไมาแด้ทดงมาแต่ทางไดนหรอิงมาแต่ทางไหนหลังเขาวะมิงไม่ได้หลังเาหอกนเหมือนมีมาว่ะเสกืนคือย่หลังเานีแหละพี่อ้ ไอ่ปั๊มเกียร์บอเกียร์แม็กคอนปั๊มเกียร์บอปั๊มน้ำมันเกียร์แล้วบอปั๊มน้ำมันเกียร์แล้วบอปั๊มน้ำมันเกียร์แล้วบอเกียร์เนาะปั๊มน้ำมันเบร์ เด๋มมาเปิดวิทยุปะไว้เนี่ยมันนั้นหูมันจะหูว่ะอิดโอ้นึกบังแตกพี่ลองเอามังแตกใส่เย็นไว้ขนมกินมาได้กินได้แต่น้ำมะพร้าวโอเคอ่ะนี่ปั๊มน้ำมันเนาะคันปั๊มน้ำมันมันเจอกับระเบิดมันจะเป็นอะไรวะเอาบักแตไปกิน ปั๊มปั๊มอ้าวปั๊มน้ำมันระเบิดแล้วกระตุกเลยปั๊มน้ำมันเนี่ยตรโหดเอาอีกดูกเอาไมด้ดูบุเสื้อมันสิกระตุกเอาไปเอาุกแตงไปกินบัม๊มโอ้ปั๊มน้ำมันนี่กร,กระตุกเนาะคือระเบิดแล้วก็กระตุกโอ้โหสิ่งนี้มาแต่ใส่ว่ะ ยิงมาใส่ใส่ตายซะใส่อีกยิงใส่อีกตายตายก็ย้อมตายบอกว่าไงนะฮะใส่อีกยักสวนปืนวะยักสวนปืนวะปืนกูมีสะโคปสูบหูว้วะ เอาปั๊มน้ำมันบรสามารถระเบิดได้เนาะโดนมัแตกไปกระตุกเลยโอเคเดี๋ยวกินยาด,ดูกินยาเไหมเจ็บเจ็บอย่างบุคคลอ๋อมึงมึงฆ่านี่อ่าอแซ่โอเคเดี๋ยวใส่เลือดเนี่ยสินะกันซีเฮงฝนะันนี่นะกันซีเฮงนี่เดี๋ยวใส่เลือดเนาะ กันซี่ใหมตรงนี้ก็ใส่เลือดให้เนซ่าเอาปัมป๊มปั๊มปั๊มเลือดโอเคมาอ่าหน้ากลับมาใส่แล้วโอเคลรารถตัวนี้ไงท้องปังงางน,นี้เนาะมาเซ็กช่วงล่างรถเนาะมันบริควนะ่ำเนาะมันเข้าอูหให้เซ็กช่วงล่างนี่ช่วงล่างรถมาเดี๋ยวช่วยเซ็กช่วงล่างเอาไปซิกช่วงล่างบ๊ม เสกโซล่ากเลยระเบิดโอเคเบิ่งแล้วเนาะมุมนี้อย่างห้เฮ็ดละแต่โอ้โหมีหมอนีดเด้เด้นี่เนาะผลของการหลังจากที่ว่าเมียเกาะเข้าไปกวาดล่างเนาะผลของการกวาดล่างนี่นี่ผลของการกวาดล่างเนาะตอล้อ เรียบร้อยเนาะตรอรอตัวนี้คนนี้เรียบร้อยตรอรอถึงห้อยแล้วตวรอรอภาษาไทยเบิดบนเลือไผ่แล้วบนเหลือโจรแล้วไปตอนกำลังเนะาะพันนี้บุมีอย่างมายิงเล่นซื่อชื่อมายิงเล่นซื้อแื้อเาพันนี้เนาะ,ะกับกับกับบุญมีอย่างให้เห็ดละ